ขอแนะนำหูฟังบลูทูธสำหรับสาวๆ ยี่ห้อ Nekko หูฟังบลูทูธสไตล์แมวเหมียวที่มีไฟ LED กระพริบรอบด้าน สวย ใส น่ารัก เหมาะกับการใช้ดูหนัง ฟังเพลง หรือแม้กระทั่งคุยงานก็ได้ การเชื่อมต่อก็ง่ายๆนะคะ เพียงแค่กดเปิดหูฟัง และกดเชื่อมต่อเข้ากับบลูทูธมือถือ แค่นี้คุณก็ได้ฟังเพลงแล้ว โดยหูฟัง Nekko รองรับทั้งระบบ iOS และ Android นอกจากฟังเพลงผ่านมือถือได้แล้ว Nekko Headphone ยังสามารถฟังวิทยุแบบไร้สายได้อีกด้วย หูฟัง Nekko มาพร้อมกับไมโครโฟนในตัว สามารถใช้คุยโทรศัพท์ คุยวิดีโอคอล โดยไม่ต้องพกมือถือ และนี่คือเสียงจากไมโครโฟนจริงจากหูฟัง Nekko ค่ะ ตรงด้านข้างนี้นะคะ จะมีปุ่มเปลี่ยนเพลง หยุดเพลง ช่องสำหรับสาย 3.5 มิลลิเมตรและช่องสำหรับใส่ SD card และเมื่อใช้เสร็จแล้ว หูฟัง Nekko พับเก็บได้อย่างสะดวกไม่เกะกะอีกด้วยสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อ หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หูฟังยี่ห้อ Nekko ตอนนี้ทางร้านลดราคาพิเศษเหลือเพียง 499 บาท มีสีสีให้เลือก หากสนใจสามารถคลิกปุ่มกดสั่งด้านล่าง เก็บปลายทางทั่วประเทศ7homezen เรื่องบ้านต้องไว้ใจเราค่ะ